สำบายดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม พบกับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องครับผม มาครับพี่น้องครับผม วันนี้บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง ได้เมนูนี้พี่น้องครับผม นึ่งกุ้งพี่น้องครับผม นี่น้ำจิ้มรสเด็ดเหมือนเคยพี่น้อง แดงๆ แซ่บๆ นะครับ ได้สู่พี่สู่น้องกินครับผม ไปพี่น้อง บ่ต้องว่าระยะห่างครับผมพี่น้อง ผักกับผักแกล้มครับผม นี่พี่น้อง บักถั่วบักแตงครับผม ผักกาดพี่น้องครับผม ไป ลงมือครับผม อ่ะ พี่น้อง อ๋อ น้ำจิ้ม โอ้ย กุ้งนึ่งแดงๆ ไป หัวกุ้งเนาะ มันหัวกุ้งครับ มาครับ มาครับพี่น้องครับผม น้องทางโลกโซเชียล โลกออนไลน์ สู่คู่สู่คนครับผม มา เอิ้นพี่เอิ้นน้องกิน อ่ะ กุ้งพี่น้องครับผม นึ่งกุ้ง โอ้โห น้ำจิ้มแดงๆ กุ้งตัวโตๆ พี่น้อง ใส่ปากครับผม พี่น้อง เนื้อแน่นๆ นึ่งฮ้อนๆ น้ำจิ้มแซ่บๆ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ พี่น้อง กุ้งยักษ์ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับ โอ้ย คำใหญ่ มาครับพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนครับผม นี่ กุ้งสดๆ พี่น้อง เนื้อนุ่มๆ ครับผม นี่ ตัวใหญ่ๆ กินกุ้งกินปูมันยากตอนแกะนะครับ แซ่บ ดูดหัวกุ้ง แซ่บ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆ ตัวสุดท้าย แฟนสวยพี่น้อง โอ้ย นี่ พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้พี่น้อง บ่าวยะออนทัวร์พี่น้อง พาพี่น้องนะครับ กินนึ่งกุ้งกับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับผม ถ้าเกิดบ่าวยะพี่น้อง วันนี้กินไม่ดี กินไม่สุภาพ กินมูมามพี่น้อง กราบขอโทษขออภัยพี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวยะพี่น้อง วันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดี สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ